สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ โกดังเป็นโกดังขายส่งและก็ขายปลีกนะคะ ของไทยของจีนของเกาหลีของญี่ปุ่นนะคะ เป็นราคาขายส่งเลย มีทั้งหมด 3 โกดังนะคะ 3 โกดังเนี้ย เราสามารถเดินดูทั้ง 3 โกดังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะว่ามันมีอะไรขายบ้างของไทยนะคะ ขายถูกกว่าร้านเอเชียที่ขายในสเปนอีกนะคะ โกดังนี้อยู่หลัง คาฟูโตเรโมรินอสนะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุด location ไว้ให้นะคะ คนไทยที่อยู่ที่นี่มาซื้อที่นี่เลยได้เลยค่ะ เพราะว่าของราคาถูกมาก โอเค เข้ามาในโกดังนะคะ อยู่ข้างหน้าเลย จะเป็นข้าวนะคะ จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ เขาก็จะมีขายถุงละ 20 กิโลก็จะได้ในราคาส่งนะคะ ดูค่ะ เราไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นะ เราใช้อีกยี่ห้อหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อันนั้นหอมหอมอร่อยนะคะ ที่เราทำขายอ่ะ ก็ใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ที่เราขายของนะคะ นี่ ข้าวหอมมะลิไทยชนิดพิเศษนะคะ นะคะงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูในโกดังกันนะคะ บัลเริ่มเทิมเลย เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนี้ฝั่งแรกก่อนนะ ว่ามีอะไรของไทยกันบ้าง นะคะ เริ่มเลยมีหลายอย่างมากมายเลยอะ่ะ มีกระเทียมดอง มีทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งจีน นะคะ ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเริ่มจากแรก อันนี้เขาจะเอามาวางไว้เป็นบางส่วนนะคะ ว่าให้ดูว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไป มี ซอส sweet chili sauce ด้วยนะคะ ก็จะเป็นซอสเหมือนเป็นน้ำจิ้มไก่อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็มี เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะบรังก้า เป็นขนมเป็นแป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีคนอ นี่นะคะ คนอกระปุกบัลเริ่มเลย ดู นี่ chicken powder เป็นผงคนอผงรสไก่นะคะ นี่วางให้ดูเป็นบางส่วน มาม่าเกาหลี ซอสเกาหลีนะคะ หลายอันเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่หอมไทย ก็คือเป็นผงปรุงรสเหมือนรสดีนั่นแหละค่ะ ถ้าเราชอบแบบนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะคะ เราไปดูต่อมีอะไรบ้างนะ นี่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ Original Wok นะคะ ดูอันนี้เอ่ย Original Wok มีหลายอย่างเลย Baking Powder มีน้ำส้มสายชูไทยนะคะ น้ำส้มสายชู ขายขวดละ 2 ยูโรกว่านะคะ ขายถูก แล้วก็ด้านล่าง เยอะมากอ่ะ จะให้ดู หมดไหมเนี่ย อันนี้เป็นซอสผัดเป็น peanut ไม่ใช่ซอสผัดสิ เป็นอะไรนะ ถั่วที่ทาขนมปังอะค่ะ และอันนี้ Fine chili sauce นะคะ ดูไปทีละอย่างนะคะ มันเยอะมากเลย อันนี้ในนี้ ในลังก็จะเป็น อะไรเนี่ย ปู เป็นปูเหรอ ดูนะคะ เป็นปูกระป๋องเหรอ มีเยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ เป็นซอสจีน ค่ะ มาดูด้านบนบ้าง chili sauce นะคะ แล้วก็ Pure Sesame Oil อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันงา ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ น้ำมันงานะคะ หอมนะ น้ำมันงานี่ดีเลย chili sauce โอ้ย มีเยอะ เยอะมากๆนะคะ อันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บอะนะคะ เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เปิดดูสิ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันนะเนี่ย น้ำตาล คือลังเยอะ เรามาเดินซื้อของนี่เราก็สามารถเปิดได้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง เพราะบางครั้งเขาก็ไม่ได้เอามาวางตลอดนะคะ อันนี้แป้งเป็นแป้งชุบทอดนะคะ แป้งชุบทอด โอ้ มีเยอะมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายวิดีโอหมดเนี่ยมันจะยาวมากเลยนะเนี่ย Soybean sauce เทริยากิซอส โอ้ สารพัดซอสค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มี ผัดไทยซอสตาพันท้ายด้วย ผัดไทยซอสตาพันท้ายด้วย มีอย่างนี้ด้วย แล้วก็มี เนี่ยเป็นน้ำจิ้ม เป็นกระปุกนะคะ นี่ Thai chili sauce น้ำจิ้มไก่นี่ น้ำจิ้มไก่เป็นขวดแบบนี้ นี่ค่ะ หอมไทย เนี่ย มีทั้งรสไก่ รสหมูนะคะ มีเป็นกระตักเลย เยอะแยะนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ เขาบอกเป็นบอลแบมบู แล้วก็มีมาม่า มาม่าก็เยอะ นะคะ ด้านบนด้านล่าง อันนี้เป็น sweet palm sauce นะคะ ก็คือน้ำจิ้มบ๊วยนั่นแหละ sweet palm sauce ก็น้ำจิ้มบ๊วย แล้วนี้ก็มีผงทำไส้กรอกอีสาน หมูแดงเปรี้ยวหวาน ผงสเต๊ะ ซอสคิกโคแมนนะคะ แล้วก็มาม่า อีกหลายหลายชนิดเลยนะคะ ให้ดูปึ๊บ นี่ของไทยเลยจ้า นี่นะคะ อีกอันหนึ่ง หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หั่นชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นซอสคิกโคแมน เป็นแบบแกลลอน นี่ก็สำหรับร้านค้า โอเคเลย มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนี่เลย นี่เราก็ใช้อันนี้อยู่นะ ใช้ดีใช้ได้นานมากเลย อันนี้ก็หน่อไม้หั่นชิ้น อันเมื่อกี้ชิ้นใหญ่ อันนี้ชิ้นเล็ก มีข้าวเป็นเม็ดเล็กด้วยนะคะ มีซอสเห็ดหอมของเมกาเชฟด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มี โอ้เยอะแยะมากมาย ผงแป้งทอดกรอบกิมจิ ผงชูรสอายิโนโมโตะนะคะ มาจากเมืองไทยแน่ๆเลยนี่ อะไรเนี่ย แป้งนะคะ มิริน วาซาบิ คิโคแมน โอ้มีเยอะแยะมากมาย ดูในลังนี่คืออะไรเอ่ย อุ๊บโอ้ย ลังนี่คืออะไรเอ่ย ABC Sweet Soy Sauce นะคะ อ๋อมีเยอะมากเลยค่ะ โกดังนี่ใหญ่โตมากเลย ของไทยเยอะแยะมากเลยนะคะ ดูสิ ของไทยเยอะ ของจีนก็เยอะ ของญี่ปุ่นก็เยอะ ตะเกียบ น้ำปลา ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันนะคะ มีปลาร้าด้วยนะ ปลาร้าน้ำมันหอยนะ ซีอิ๊วขาว มีหมดเลยค่ะ มีของเยอะมากๆนะคะ ดูเลย น้ำพริกเผา เผ็ดกลาง ตาพันท้าย พริกบดกระเทียมก็มีนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ โป๊ยกั๊ก ข้าวกล้อง แผ่นสปริงโรลก็มีนะคะ มีหมดเลย เยอะแยะ มากมาย ถ่ายไม่ถูกเลย ถ่ายไม่ถูกแล้วก็มี ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันมีอะไร อันนี้เป็น อีกอย่างเนาะนี่ อ่านไม่ออกนะคะ แล้วก็มี ข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวเป็นถุงละ1 กิโลด้วย สาหร่ายก็มี นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่น้ำตาลเหมือนกันนะ ซอส นี่อะไรเป็นถ้วยๆนี่มาจากเมืองจีน มีเยอะมากเลยค่ะ เพียวชูก้า ชูก้า มาม่าเกาหลี ซอส เยอะมาก นี่นะคะ เป็น ข้าวเกรียบกุ้งนะคะข้าวเกรียบกุ้ง อันนี้ก็เป็นเส้น ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะ ดูนะคะ นี่ นี่เป็นวุ้นเส้น แล้วก็มีเส้น เนี่ย อันนี้เขาจะเอาไว้ไปทำผัดไทยกัน นี่นะคะ มีเยอะแยะเลย นี่ rice stick นี่ เส้นจันทบูรณ์ของไทยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวค่อยมาเปิดดู ของเยอะ ดูไม่หมด ดูไม่จบอันดูฝั่งนี้นะคะ นี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ เอาไว้ชุบแป้งทอด นี่กะทิ กระป๋อง นี่ก็ข้าวเกรียบกุ้งเหมือนกัน เส้นหมี่ไวๆ มีเป็นลังเลยเนี่ย โกดังของจริง เอานะคะ มีมาม่าเนี่ยมาม่าไทยด้วยนี่ มาม่าไทย มาม่าเกาหลี มาม่าจีน วุ้นเส้น นะคะ ห่อใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่วุ้นเส้น ห่อเบิ่มเทิม มีอะไรไม่เยอะแยะ อ่ะ นี่ไงของไทย ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ซีอิ๊วขาว อันนี้อะไรเอ่ย เห็ดหอมซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มี Snack Jack ด้วยโอ้โห อันนี้มีซอสอะไรนะเลมอนซอสอะไรไม่รู้ ของอันนี้ของเกาหลีนะคะ แล้วก็มี Thai Delight อันนี้เป็นเส้นบุก นี่ Thai Delight เป็นเส้นบุกนะคะ มาม่า แล้วก็อันนี้เป็นซอส เป็นแกลลอนเลย โอ้ เยอะ น้ำพริกนะคะเป็นพวกพริกแกงพวกเนี้ยนี่เขาขายเป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะสำหรับร้านอาหารหรืออะไรมาซื้ออย่างนี้ได้หรือเป็นกระปุกอย่างนี้ เป็นกระปุกอย่างนี้ก็มีค่ะ พริกแกงเนี่ยนะคะอันนี้พริกแกงกะหรี่ก็มีขายนะคะ อันนี้เป็นซอยซอสนะคะ ซีอิ๊วดำนั่นแหละ ซีอิ๊วดำ พริกแกงใหญ่พริกแกงมัสมั่น อันนี้พริกแกงกะหรี่ถุงใหญ่ของนิตยานะคะ อันนี้ก็แกงกะหรี่เหมือนกันอันนี้พริกแกงเผ็ด น้ำพริกนิตยา มีหลายน้ำพริกมากเลย อันนี้ นี่ก็พริกแกงเผ็ดโซนนี้จะเป็นพริกแกงหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้น้ำพริกเผานะคะ นี่น้ำพริกเผาเป็นถุงใหญ่เลย ส่วนลังนี้ เป็นพริกแกงพะแนง นะคะ มาฝั่งนี้มั่ง นี่พริกแกงแดงค่ะเอาไว้เป็นพวกผัดพริกกงพริกแกงนะคะ อาหารกระป๋องผลไม้กระป๋องมีขนุนกระป๋องด้วยลำไยเงาะนะคะ แล้วก็มีซอสต้มข่าไก่เป็นกระปุกอย่างนี้เลยสำหรับคนที่ ทำอาหารไม่เก่งก็ซื้ออย่างนี้ก็ได้นะมีหมดเลย ดูพริกแกงนะคะเขามีให้ปึ๊บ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  เยอะแยะนะคะ เฮบูบอยเฮบูบอยก็มีนะคะนี่น้ำแดงเลยอร่อยเราซื้อประจำค่ะซื้อไปชงกิน มาจากไทยเลยแหละ อันนี้แม่พลอย แกงกะหรี่นะคะ ส่วนในนี้ก็จะเป็น ซอสซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์ แล้วก็น้ำกระเทียมดองเราก็ใช้อันนี้ทำกับข้าวเหมือนกัน รสชาติโอเคหวานอร่อยซอสหวานตาเด็กสมบูรณ์ น้ำเขียวเฮลบูบอยนะคะแล้วก็พริกแกงเขียวหวาน อะไรอย่างนี้นะคะ พันนี้จะให้ดูคร่าวๆแล้วนะเพราะมันเยอะมากเลยนะคะ ของมาจากไทยมีเยอะมีกระทั่งแม้กระทั่งเบียร์สิงห์นะคะ เบียร์สิงห์ก็มาลิ้นจี่กระป๋องแม่พลอย กะทินะคะ อร่อยดีก็มีซอสพริกก็มีเป็นแกลลอนนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาน้ำปลานี้อร่อยนะไม่คาวรสชาติกลมกล่อมใช้ได้เลยน้ำปลา ของจีนนะคะอันนี้เราก็ใช้อันนี้อร่อยอยู่นะ ใช้ได้เลย อันนี้ก็เป็นซอส ไม่ใช่ซอสสิ น้ำจิ้มไก่นะคะ ของ XO นี่ ง่ายค่ะ อร่อย ของเยอะมากค่ะ บอกเลย เป็นโกดังเลยนะคะ ค่อยๆให้ดูนะคะ ของไทย ของจีน ของญี่ปุ่น ของเกาหลีมีเยอะมากๆ โซนนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ กะทิอร่อยดี เป็นกระป๋อง เป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีซอสพริกซอส อันนี้ซอสอะไร น้ำจิ้มสุกี้ มีเป็นขวดเลย อันนี้อร่อย น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้ง อร่อยนะคะ ขวดใหญ่เลย ราคาถูก ฝั่งนี้นะคะ เป็นน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาปลาหมึกค่ะ นี่ตาปลาหมึกเลย บ้านเราแท้ๆแน่นอน ส่วนนี้เป็นน้ำมันหอย น้ำมันหอยเรามาทิ้งแล้วก็ซื้อเยอะๆไปเลยนะคะ นี่เป็นซอส เยอะแยะ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส่วนโกดังนี้นะคะ จะเป็นของแช่แข็งเป็นห้องฟรีซนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะคะ โอ้ยมีเยอะแยะหนามากเลย มีเกี๊ยวซ่า มีแผ่นเกี๊ยวซ่า จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ มีขนมจีบก็มี ใบตองก็มาจ้า นะคะ แล้วก็มีปูอัด มีสาหร่ายนะคะ ปูอัดเป็นถุงสาหร่าย แล้วก็มีถั่วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็น ใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดสดๆ แล้วเขาก็แช่แข็งมานะคะ มีหลายอย่างมากมาย มี สำหรับแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ เกี๊ยวซ่าเทริยากิ โอ้ อันนี้จะแคบๆหน่อยนะ เพราะว่าของเขาเยอะมากเลย มุมกล้องจะแคบหน่อยนะ นี่เป็นถั่ว อันนี้เป็นปูอัดนะคะ นี่ เป็นแพ็คเลย แล้วก็มี อุ้ย มุดเข้าไป เป็นกุ้งนะคะ นี่กุ้งเป็นแพ็คอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะมีแบบกุ้งเทมปุระนะคะ สามารถเอาไปทอดได้เลย นี่ซาลาเปา แน่ๆเลย ใช่ ซาลาเปานะคะ เอาไปอบได้ มีผัก มีไก่ มีเป็ด มีติ่มซำแบบนี้ นะคะ ติ่มซำเป็นเศษแบบนี้เลยนะคะ นี่ ติ่มซำ เทียบเลย อย่างหนาวนะคะ บอกเลย อันนี้เป็นเป็ดนะคะ เป็นเป็ด มีหลายอย่าง ห้องแข็งเขาใหญ่มากเลยนะ เริ่มเทิม หนุนข้างบนมีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เยอะมากเลย แม้กระทั่งนะคะ เกี๊ยวซ่า รสวาซาบิ ผสมวาซาบิด้วย อร่อย อันนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย ลองก็ อ๋อ เป็นกุ้งนะคะ กุ้งสดแบบนี้นะ แช่แข็งมานะคะ นี่อะไรเอ่ย ปลาไหล ปลาไหลก็มา อันนี้ก็เป็น กุ้ง อันนี้เป็นเป็ด เป็นไก่นะคะ เยอะมากเลย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะออกไปแล้ว เพราะว่าหนาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเลยนะคะ โกดังนี้มีหมดนะคะ นี่ เดี๋ยวฝั่งนี้แผ่นเกี๊ยวซ่า แผ่นสปริงโรลนะคะ อันนี้เป็นมิโมซ่านะคะนี่ เป็นกุ้งแล้วเมื่อกี้เขาไปหยิบขาให้เรามาจากไหนเมื่อกี้อ๋อนี่ อันนี้อะไรเอ่ย เราดูก่อนอ๋อนี่ไงคะขา แป๊บนึงนะคะนี่ นะคะ ขาแช่แข็งมาใช้อย่างนี้ได้เหมือนกันค่ะอร่อยเหมือนกันควันออกปากแล้วค่ะตอนนี้โอ้หนาวมากเลยนะคะ ป่า ไปดูข้างนอกกัน ส่วนโกดังฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องฟรีซที่เราพาไปดูแล้วก็เขาก็จะเป็นสต็อกเก็บของของเขานะคะคือใหญ่ มากมายขายตู้เย็นขายของด้วย ใหญ่เวอร์วังนะคะ เพียบของสต็อกเพียบ ค่ะอันนี้อีกโกดังหนึ่งนะคะโกดังนี้จะเป็นสต็อกของนะคะเป็นพวกกล่องพวกอะไรทั้งหลายแหละคือใหญ่เวอร์วังเหมือนเดิม ก็จะวางโชว์บางส่วนนะแต่ของจริงๆจะอยู่โกดังแรกนะคะนี่เห็นไหม มีหลายอย่างมากมาย เป็นสต็อกของเขาแล้วเขาก็จะไปเติม โกดังที่2นะคะ ใหญ่เวอร์มากมีกล่องพลาสติกกล่องคงกล่องข้าวขายมีหมดเลยนะคะ มาดูได้เลย